ส่วนความคืบหน้าการลอบยิงคุณขวัญชัยไพพนาล่าสุดศาลออกหมายจับ5คนนะฮะ
ทั้งหมดเป็นทหารบกในค่ายแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะประกอบไปด้วยทหารยศจ่าสิบเอก3นายจ่าสิบโท1นายแล้วก็สิบเอกอีก1นายค่ะก็อนุมัติหมายจับฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนนะคะมีอีกคนนึงเป็นคนที่6เป็นทหารยศร้อยโทค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้รายชื่อผู้ต้องหาทั้งหมดยังไม่ได้รับการเปิดเผยจากชุดพนักงานสอบสวนแต่อย่างใดค่ะ ส่วนคนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพก็คือผู้ที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้นะคะนายมะดือนังหรือว่ามะแซเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนที่จังหวัดนราธิวาสเป็น1ใน2มือปืนที่ก่อเหตุยิงคุณขวัญชัยค่ะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นี่เป็นความคืบหน้านะครับจับไปแล้ว1นะครับที่เหลือขอศาลออกหมายจับ
ค่ะ
อีก6คน
ใช่5ออกไปแล้วอีก1กำลังรอหลักฐานค่ะ